ผู้ประท้วงในวรรณชาติรวมตัวกันยึดโรงจ่ายน้ำประปาในคลองมูนัสซึ่งเป็นคลองสายหลักที่ใช้ทำน้ำประปาส่งให้แก่บ้านเรือนประชาชนประมาณ สามในห้า ของกรุงนิวเดลี ซึ่งต่อมาแม้ว่าทหารจะเข้ามายึดโรงจ่ายน้ำประปาคืนได้ในเวลาต่อมา แต่นายเคชาฟ จันดรา หัวหน้าคณะกรรมาธิการน้ำประปานิวเดลีระบุว่าเจ้าหน้าที่จะต้องใช้เวลาอีก สามถึงสี่ วันกว่าจะซ่อมแซมระบบน้ำประปาให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อประชาชนในเมืองหลวงมากกว่า สิบ ล้านคนที่จะไม่มีน้ำประปาใช้ นอกจากนี้ทางการยังได้สั่งปิดโรงเรียนทุกแห่ง เนื่องจากขาดแคลนน้ำ ก่อนหน้านี้ทางการได้แจ้งเตือนประชาชนให้กักตุนน้ำ โดยทางการพยายามบรรเทาความเดือดร้อน ด้วยการส่งน้ำจากที่อื่นไปยังพื้นที่ที่มีปัญหา การยึดโรงจ่ายน้ำประปาในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการประท้วงของชนชั้นวรรณชาติ ที่เรียกร้องให้ทางการจัดสรรโควต้าตำแหน่งงาน และโควต้าที่เรียนในมหาวิทยาลัยให้คนวรรณชาติ จากเดิมที่ทางการสงวนโควต้าเหล่านี้ไว้ให้กับวรรณะจันทาน ซึ่งเป็นวรรณะที่ต่ำที่สุด การประท้วงในครั้งนี้เกิดขึ้นในหลายเมืองทั่วประเทศอินเดีย รวมถึงรัฐหรยารนา ซึ่งล่าสุดมุขมนตรีของรัฐได้ออกมาประกาศว่าในการประชุมสภาสมัยหน้าจะนำเรื่องนี้บรรจุเข้าในวาระการประชุม ส่วนความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการประท้วงส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย สิบเก้า คน